มาจ้าร้านเจ๊ฝอยเปิดแล้ว วันนี้ของดีๆถูกๆเพียบเลย มาซื้อกันเร็ว มีอุปกรณ์มากมายเลยวันนี้ราคาถูกด้วยนะ ถามได้นะหนูอะไรไหม ไม่อยากได้เหรอ มาเร็วมาเร็วมาซื้อเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วสิ มาซื้อหน่อยนะ อยากให้ซื้อยังเลยเนี่ย เดินมาเร็วๆสิ ไม่ซื้อเหรอ
เจ๊บุหรี่ซอง
แหม อายุเท่าไหร่แล้วคะลูก
18
ไม่ขาย
แล้วบุหรี่ไฟฟ้า
ไม่มี ไม่ขาย
เช
เดี๋ยว แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
Oh my gosh Daddy มาได้ไงเนี่ย
ใช่ ฉันเป็นพ่อแกเอง แกรู้ใช่ไหมว่าบุหรี่มวนกับบุหรี่ไฟฟ้า มันก็อันตรายเหมือนกันนั่นแหละ แต่บุหรี่ไฟฟ้า จะใช้นิโคตินสังเคราะห์ซึ่งไม่ระคายคอเหมือนกับบุหรี่มวน ทำให้เสพได้มากขึ้น และเข้าสู่สมองได้เร็วกว่า 7 วิ นิโคตินมีฤทธิ์เสพสูงมากกว่าฮีโรอีน โคเคน กัญชา และยาบ้าซะอีก และแกรู้ไหม เด็กและผู้ใหญ่ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า ประสิทธิภาพของสมองจะลดลง ไม่มีสมาธิ ความจำและการตัดสินใจจะแย่กว่าคนปกติที่ไม่ได้สูบ และถ้าเด็กที่สูบก่อนอายุ 14 ปี ประสิทธิภาพของการทำงานของสมอง จะลดน้อยลงมากกว่าเด็กที่ไม่ได้สูบ 3-4 เท่า ส่วนผู้ใหญ่จะลดน้อยลงมากกว่าผู้ใหญ่ที่ไม่ได้สูบถึง 2 เท่า รู้อย่างนี้แล้วยังจะสูบอีกไหม
แล้วพ่อรู้ไหมว่าหนูเป็นใคร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง ณ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ร้านค้าแห่งนี้ไม่จำหน่ายบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปี เป็นร้านค้าที่น่าชื่นชมมากๆค่ะ สำหรับการรายงานในครั้งนี้ ดิฉัน นางสาวสุกัลยาพารวย ขอจบการรายงานค่ะ